โอ้โหกระแสมาแรงนะครับดราม่าใส่แรมสองแถวดีกว่าสี่แถว อืมเอาจริงๆ เดี๋ยวแอดป๊อกจะเล่าจากประสบการณ์แล้วกันนะครับผมว่าจากประสบการณ์เนี่ยใส่แรมสองแถวกับสี่แถว ปัญหาที่แอดป๊อกเคยเจอมีอะไรกันบ้างแล้วเพื่อนๆล่ะ ลองใช้แรมสองแถวกับสี่แถวแล้วเนี่ยติดปัญหาอะไรตรงไหนลองมาคอมเมนต์บอกแอดป๊อกกันหน่อย จากประสบการณ์ที่เคยใช้แรมสี่แถวนะครับหนึ่งเปิดเครื่องแต่หน้าจอมืดบูตไม่ค่อยติดนะครับอ่ะใครเคยเจอ จากที่เจอนะครับก็คือสาเหตุเนี่ยบางทีแรมสี่แถวมันมันมีเยอะเนาะมันมีมันมีสี่แถวเนี่ยบางครั้งเนี่ยแรมมันต้องคุยกันสื่อสารกัน พอมันสื่อสารกันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันก็เปิดติดแต่จอมืดเปิดติดไม่ขึ้นภาพอะไรอย่างนี้นะครับสองปัญหา bus แรมนะครับบางทีตามสเปคเนี่ย bus แรมสมมุติว่ามันสัก ห้าพันนะครับอ่ะแรมสี่แถว bus ห้าพัน แต่บังเอิญว่าพอปรับ bus แรมห้าพันปุ๊บอ่ะจอมืดบูตไม่ติดอีกนะครับมีปัญหาเพราะว่าแรมมันมีสี่ตัวมันต้องสื่อสารกันสี่ตัว กลายเป็นว่าเปิด เอ็ก เอ็ม พี ไม่ได้ ต้องเปิด default ก็คือ bus แรมเดิมจากโรงงานเลยถึงจะใช้ได้ สองอ่ะข้อไหนแล้วอ่ะข้อต่อไป บางทีแรมสี่ตัวเนี่ยมันมีแรมใดแรมหนึ่งมีปัญหา ก็เปิดติดไม่ขึ้นภาพอีกแล้ว เพราะฉะนั้น สอง ตัวจบดีปัญหาน้อยเปิด เอ็ก เอ็ม พี ติดแน่นอน ใครที่เจอปัญหาเรื่องแรมสองแถวกับสี่แถวเนี่ยมาคอมเมนต์กันหน่อยเจอแบบไหนกันบ้าง